ทุกคนนะครับ วันนี้จะแนะนำนะครับ การทำขนมมุก ขนมมุกเนาะ
แมน
แมน นี่คือการทำนะครับ ว่าให้บีบห้อยๆกันครับ มักหนามักบาง นะครับ ให้บีบเอา เดี๋ยวมึงการเป็นแผ่นบ่นะครับ อันนี้เป็นการอัดลง YouTube นะครับ ช่อง YouTube ของครูเล็กนะครับ ผม อ่ามึงกระทามึงการค้นนะครับ คนเฮ็ดกับว่ามั่นใจว่าสิแซ่บบ่แซ่บนะครับ เสร็จจากขั้นตอนนี้ก็สิให้ลองชิมมึง ถ้าอยากรู้วิธีการเฮ็ดมาเรียนรู้ได้ครับ
งามบ่
สอนฟรีบ่เอาตังครับ กลับบ้านอาจสิเสียเงินก็ได้ครับ
ซื้อของไปเฮ็ดเอง
ซื้อของมาเฮ็ดเอง
เนี่ย ซื้อของมาเฮ็ดเอง โอ้อันนี้เป็นขนมพื้นบ้านของจังหวัดสุรินทร์นะครับ จะเป็นประเพณีชอบเฮ็ดเวลามีงานบุญมีบุญมีงานนะครับ ช่วงนี้บ่มีบุญหรอกครับ แต่ว่าอยากกินก็เลยเฮ็ด
อยากกินญาติพี่น้องมาไกลหลายคน
เออญาติพี่น้องมาไกลนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับมื้อนี้เฮ็ดอยู่วันที่สาม วันที่ยี่สิบเก้า ธันวานะครับ
อยากให้สวยก็ทิ้งให้มันแดง
เนี่ย <laughs>
งามเด้ ดู ดูดูดู
มาซิมได้เด้อค่ะมาเด้อ
มากินได้
ข้างอำเภอ
ส่วนผสมจะมีแป้งนะครับ แป้งมีไข่
อืม
กะทิ
มีกะทิ
มีเกลือ
มีเกลือ
น้ำตาล
มีน้ำตาล
น้ำตาลไว้โรยหน้า
น้ำตาลไว้โรยข้างหลังนะที่หลังนะคะ
อ่า ตอนนี้น้ำตาลยังบ่ใส่นะครับ ซิมกับบ่หวานเพราะน้ำตาลยังบ่ได้โรยครับ
คนบ่มักน้ำตาลก็มีกินจั่งซั้นแหละ
นะครับ เอาประมาณนี้นะครับ